ก็จำไม่ได้
ทีมงานบอกแล้วเรียบร้อยค่ะ ไม่ไม่เอาแค่เพื่อโชว์แค่นี้ก็พออ่าโชว์แค่นี้ก็พอนี่โชว์แค่นี้เออเห็นแล้วก็คุณ
ดูจากระยะสายตาไม่ต้องอยู่ไกลครับอยู่ใกล้ก็ได้ครับ
เห็นหรือยังคะ เอ อคุณขวัญคุณขวัญขอดูหน่อยดูหน่อย
อ่ะ ลองกะจากสายตาเอา
ลองดูจากสายตานี่ขนาดนี้อ่า แค่นี้พอโอเคอะไรคะพี่เปิ้ลทำมืออย่างนี้หมายความว่าไงคะ
เดี๋ยวนะฮะเขาถามเป็นเซนติเมตรนะครับ
อ๋อ
กำลังวัดระยะอยู่
กำลังวัดระยะอยู่ เราจะตอบเป็นนิ้วค่ะคราวนี้เรามีนะคะด้วยกัน
ครับ
ห้าหัวข้อสามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่และสามสิบห้าค่ะ โอเคท่านแรกนะคะที่ขึ้นมาตอบได้คือคุณแก้วนั่นเองนะคะคำตอบตอบว่า
สามสิบสองค่ะ
สามสิบสองเพราะฉะนั้นท่านตอบสามสิบสองแล้วนะคะคุณเปิ้ลค่ะ
ครับ
จริงๆก็อยากตอบสามสิบสองแต่ไม่เป็นไรค่ะพี่แก้วตอบแล้วก็ตอบสามสิบสามค่ะ
สามสิบสามนะคะและคนสุดท้าย
คงต้องตอบสามสิบเอ็ดแล้วล่ะค่ะ
ตอบสามสิบเอ็ดนะคะ
คือ
เอ่อทางทีมงานวัดมาให้แล้วนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยครับครับผม
โอเคค่ะ
รอบเอวมันมีขึ้นมีลงได้นะครับ
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าเราเราใช้ยึดตามที่เราเคยวัดไว้ล่าสุดนะครับนั่นคือ
ใช่
สามสิบ สามสิบสองครับผม
นะคะเดี๋ยวเรามีของรางวัลมอบให้ด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับผู้ชนะนั่นคือคุณแก้วค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่พี่อ๋อมคะมอบรางวัลให้กับคุณแก้วด้วยนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปด้านหน้าด้วยนะคะ พี่อ๋อมคะทำท่าอ่ามองกล้องกลางนะคะ เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะเรียนเชิญคุณแก้วด้านล่างเลยค่ะ แล้วก็ของรางวัลปลอบใจด้วยนะคะ เราให้ไปแล้วนะคะและท่านสุดท้ายค่ะน้องเปิ้ลค่ะ น้องเปิ้ลดีใจอ่ะ ดีใจมากเลยนี่ เออขอบคุณขอบคุณน้องเปิ้ลมากเลยอะไรคะ
ขอบคุณน้องเปิ้ลนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยมันเหมือนเหมือนเป็นผู้ชนะเลยนะฮะ
พี่พี่อ๋อมคะน้องเปิ้ลเขาบอกว่าเขาสั่นค่ะเขาสั่นที่ได้เจอพี่อ๋อมเลยว่าตอนนี้เขาเริ่มจะเป็นพาร์กินสันเล็กน้อยแซวเล่นนะคะน้องเปิ้ลค่ะ
ครับ ครับ
ลูกแหมเจอดาราที่เราชื่นชอบ
ครับ
คุณอ๋อมนี่หล่อยังไม่พอนะคะวันนี้ได้บอกว่าเป็นคนที่มีความฟิตมากเพราะฉะนั้นเนี่ยแทจะมีอีกหนึ่งเกมค่ะนั่นคือเกมวัดความฟิตค่ะ
โอ้โห
เออวัดความฟิตเราจะให้ขึ้นมาเล่นเป็นคู่นะคะ
ครับ
ด้วยกันทั้งหมดสามคู่เพราะฉะนั้นก็คือหกคน
หกคนครับ
ใครที่คิดว่าตัวเองมีความฟิตและก็มีความแข็งแรงค่ะเราขอสองคนค่ะทั้งหมดหกเอ่อหกคนสองหกคนสามคู่
หกหกหกคนสามคู่